ก็ในระหว่างที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นกับไทยประเทศที่อยู่ห่างไกลไทยออกไป และเป็นพื้นที่เดียวที่น่าจะยังมีความขัดแย้งอยู่ในตะวันออกกลางกับพี่ใหญ่ของโลกซะด้วยอย่างประเทศเยเมน ที่นั่นก็เกิดแผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ใช่เกิดจากภัยธรรมชาตินะ แต่มันเกิดจากระเบิด ซึ่งสำหรับการโจมตีของสหรัฐในประเทศเยเมนในช่วง สิบ วันที่ผ่านมานี้นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งให้มีระดมการโจมตีอย่างหนักก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการโจมตีที่หนักหน่วง และต่อเนื่องเหลือเกินทุกคนนึกดูนะการโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยด้วยซ้ำโดยในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นี่คือการโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นของสหรัฐนะซึ่งในการโจมตีในครั้งนี้ ได้เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันเสาร์มีการรายงานว่ามันได้ทำให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆนะครับผมหนึ่งราย แต่ยังไม่ confirm ตัวเลขผู้สูญเสียที่แน่นอนนะ โดยมีการรายงานจากกองทัพสหรัฐว่าเขาได้ระดมเปิดการโจมตีต่อฐานทัพอากาศของทหารเยเมนหลายแห่งในใจกลางเมืองกรุงซานาเมืองหลวงของประเทศเยเมน ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งปฏิบัติการโจมตีในครั้งนี้ ก็เกิดการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากปฏิบัติการของสหรัฐที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบห้า มีนาคมแล้วนะครับผมช่วงกลางเดือน และนอกจากนี้คลิปวิดีโอที่มีการลงตามสื่อโซเชียลแสดงให้เห็นว่าเกิดการระเบิดหลายครั้งในเขตว่าการอัลจาวและซาดา รอบพื้นที่เมืองหลวงของกลุ่มกบฏเยเมน โดยอ้างว่าจุดที่มีการโจมตีของสหรัฐนั้นเป็นสำนักงานใหญ่กองบัญชาการของกลุ่มกบฏฮูตี และทางนี้กระทรวงโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศของกลุ่มกบฏฮูตี ยังระบุอีกด้วยว่าการโจมตีดังกล่าวของสหรัฐ ยังได้ไปทำลายสถานีกระจายเสียง หอส่งสัญญาณและระบบเครือข่ายการส่งข้อความของพวกเขาด้วย ในเขตว่าการอัมราม และบริเวณเมืองเจเบลอัสวาส ซึ่งถือว่ามีความรุนแรงเป็นพิเศษทางนี้ยังระบุตัวเลขของผู้เสียชีวิตว่าอยู่ที่จำนวนหนึ่งราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสี่ราย แต่ทางทีมนักวิเคราะห์ของชาติตะวันตกนะครับผมระบุว่าการโจมตีศูนย์บัญชาการใหญ่ของกลุ่มกบฏฮูตีนั้น มันน่าจะมีตัวเลขของผู้เสียชีวิตมากกว่านี้นะ เพราะอย่าลืมว่ากลุ่มกบฏฮูตีนั้น มีนักรบของฮูตีเนี่ยจำนวนมากนะและพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง มักจะไม่สวมเครื่องแบบชุดทหาร หากไม่ได้รับราชการในกองทัพเยเมนจริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่ต่ำกว่าความเป็นจริงไปได้มาก อีกทั้งการโจมตีสำนักงานใหญ่ของกลุ่มกบฏเยเมน หลายจุดมันยังเป็นศูนย์บัญชาการทหารที่ถูกใช้เป็นศูนย์หน่วยข่าวกรองของกลุ่มกบฏเยเมนด้วย และหลายครั้งการโจมตีของสหรัฐต่อกลุ่มกบฏ พวกเขามักไม่ได้ออกมายอมรับทั้งเรื่องของการโจมตีตามจุดต่างๆ หรือแม้กระทั่งจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผม และสถานการณ์การโจมตีของสหรัฐ ก็เหมือนจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเมื่อภาพถ่ายทางดาวเทียมของสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยไปจับสังเกตได้ว่าทางกองทัพอากาศสหรัฐนั้น ได้มีคำสั่งให้มีการเคลื่อนย้ายเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกลอย่าง บี ทู Spirit อย่างน้อยๆนะสี่ลำนะครับผมจากดินแดนของสหรัฐ ไปยังฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียด้วย ซึ่งเป็นฐานทัพที่สามารถใช้เดินทางไปทิ้งระเบิดยังประเทศเยเมนได้โดยตรง ซึ่งสำนักข่าวดังกล่าวก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขารู้ว่ามี บี ทู Spirit เพียงแค่ สาม ลำเท่านั้นอยู่ที่ฐานทัพดิเอโกกาเซียนะครับผม โดยจะทำให้การเพิ่มเครื่องบิน บี ทู Spirit ที่ฐานทัพดังกล่าว อันสามารถติดอาวุธนิวเคลียร์ได้นะแสดงว่าปัจจุบันนี้มี บี ทู Spirit มากถึงหนึ่งในสี่ของกองทัพสหรัฐทั้งหมดนะ ได้ถูกส่งไปยังฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซียหมดแล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนหรือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ บี ทู Spirit มักจะถูกใช้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดลงสู่เป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูตี และในระหว่างที่การโจมตีเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นยังมีรายงานว่าขณะเดียวกันนะครับผมกองทัพเรือฝรั่งเศส ยังได้มีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงแค่ลำเดียวของประเทศนะอย่างชาลเดโก ไปอยู่ที่ฐานทัพเรือในแอฟริกาตะวันออกที่จิบูติด้วยบริเวณช่องแคบอันมาดับใกล้กับฐานทัพเรือของสหรัฐซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอ่าวเอเดนและท้องทะเลแดงและฝรั่งเศสก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับผมที่เคยต่อสู้กับโดรนของกลุ่มกบฏฮูตีมาแล้วอย่างดุเดือดในช่วงของปฏิบัติการต่อต้านการโจมตีในพื้นที่ของทะเลแดง Operation Guardian แต่ยังไม่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการทิ้งระเบิดและต่อสู้ในประเทศเยเมนร่วมกับสหรัฐนะอีกอย่างหนึ่งยังไปพบได้ว่าความเคลื่อนไหวของสหรัฐเมื่อภาพถ่ายทางดาวเทียม Planet Lab ได้ไปพบว่าสหรัฐกำลังสร้างสนามบินเทียมขึ้นมาบนเกาะที่ตั้งอยู่กลางช่องแคบอัมดับเป็นเกาะที่มีชื่อว่ามายนซึ่งมันถือเป็นความท้าทายกบฏฮูตีมากๆเลยนะครับผมว่าสหรัฐไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ห่างจากดินแดนของเยเมนเนี่ยเพียงแค่สองไมล์หรือ สามจุดห้า กิโลเมตรก็เท่านั้นเองทุกคนนึกดูนะมันถือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่หยามหน้ามากๆนะครับผมแต่หากเราไปไล่ดูแผนที่ดีๆแล้วปรากฏว่าแผ่นดินของเยเมนที่ใกล้ที่สุดของฝั่งตะวันออกมันเป็นพื้นที่ภายใต้การปกครองของกลุ่มที่มีชื่อว่าขบวนการต่อต้านแห่งชาติเยเมนเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับกองทัพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบียซึ่งมันไม่ใช่พื้นที่ภายใต้การปกครองกลุ่มกบฏฮูตีแต่อย่างใดดังนั้นในเรื่องของระยะห่างจากกลุ่มกบวนการฮูตีก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลพอสมควรเหมือนกันนะและหากใครหลายๆคนสงสัยว่าทำไมสหรัฐถึงสามารถเข้าไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นโรงซ่อมเครื่องบินและรันเวย์บนเกาะแห่งนี้ได้ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีประเทศใดนะครับผมหรือแม้กระทั่งประเทศที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะอย่างเยเมนก็ไม่มีการออกมาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่บนเกาะแห่งนี้เลยแม้มันจะตั้งอยู่ใกล้ในจุดคอขวดกลางทะเลที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลกที่มีทั้งการขนส่งทางด้านพลังงานและสินค้าเชิงพาณิชย์โดยมีการพบว่าสหรัฐนั้นสามารถไปสร้างรันเวย์ที่มีขนาดความยาวได้มากถึงกว่า ห้าจุดหก กิโลเมตรได้เพื่อมันจะต้องรองรับต่อเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ของสหรัฐด้วยและในอดีตเกาะนี้ก็เคยถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้เป็นฐานสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกในการขนส่งยุทโธปกรณ์เข้าไปโจมตีประเทศเยเมนร่วมในสงครามกลางเมืองเยเมนมาแล้วโดยถูกใช้ทั้งจากทางฝั่งของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบียพอระยะทางมันก็ไม่กี่กิโลก็สามารถเข้าไปถึงพื้นที่จุดกลางเมืองของกรุงซานาได้แล้วนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดีในการตั้งต้นสำหรับการโจมตีซึ่งภาพถ่ายจากทางดาวเทียมเนี่ยสื่อตะวันตกระบุว่ารันเวย์ที่ใช้ในการลงจอดของเครื่องบินนั้นบนเกาะสามารถพร้อมใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยภายใต้การปรับปรุงของกองทัพสหรัฐล่าสุดทั้งนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมวันก่อนที่สหรัฐจะมีการไปโจมตีสนามบินกรุงซานาที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏเยเมนอีกนะทั้งนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมหนึ่งวันก่อนหน้าสหรัฐได้มีการไปโจมตีสนามบินซานาที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏเยเมนอีกด้วยโดยมีวิดีโอที่มีการเผยแพร่ผ่านสำนักข่าวตะวันตกเผยให้เห็นลูกระเบิดหนึ่งลูกนะตกลงมายังสนามบินกรุงซานาจนทำให้มีกลุ่มควันหนาขนาดใหญ่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืนซึ่งที่สนามบินนานาชาติซานาเป็นที่รู้จักกันดีว่ามันมักเป็นที่สัญจรของเครื่องบินทั้งพลเรือนและทั้งทหารอีกทั้งในละแวกใกล้เคียงนะครับผมยังเป็นที่ตั้งของหน่วยข่าวกรองและฐานทัพทหารของกลุ่มกบฏเยเมนด้วยและบริเวณรอบๆก็เป็นจุดที่มีพลเมืองแน่นหนามีการรายงานว่าในช่วงของวันเดียวกันยังมีพื้นที่อื่นๆได้รับผลกระทบจากการโจมตีไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือกรุงซานาอย่างเขตอัมรามซึ่งก็เป็นพื้นที่ตั้งของค่ายทหารและฐานทัพอื่นๆซึ่งที่นั่นเนี่ยก็มีเครือข่ายระบบดาวเทียมอัลมาซีรา ซึ่งเป็นที่ทำการของสำนักข่าวที่อยู่ภายใต้การดูแลของกลุ่มกบฏฮูตี เชื่อกันว่าการโจมตีสถานที่ดังกล่าว จะทำให้เครือข่ายการสื่อสารบางช่วงบางตอนขาดหายไปได้ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี้เนี่ยมีการรายงานว่ามีระเบิดอย่างน้อยๆนะครับผม ยี่สิบ ลูกเลยนะตกกระทบลงไปยังพื้นที่ดังกล่าว และภายในการโจมตีวันเดียวนั้น มันได้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปแล้วมากถึงกว่า เจ็ด รายนะครับผม ข้ามไปกันต่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมในช่วงเช้าๆ กองทัพอากาศสหรัฐได้โจมตีอย่างน้อยๆ สิบเจ็ด ครั้งในเมืองซาดาและเมืองอัสลามอีกครั้งซึ่งในวันดังกล่าวนี้เอง ไม่ได้มีการรายงานของตัวเลขผู้เสียชีวิต หรือผลกระทบใดๆออกมาจากทางฝั่งของสหรัฐหรือเยเมน และในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมการโจมตีก็ยังเกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆรอบเมืองซาดาและฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูตี บริเวณท่าเรือชายฝั่งของทะเลแดงที่จังหวัดโฮไดดาและจังหวัดอิบริบ มีการรายงานว่าสหรัฐได้โจมตีทางอากาศต่อแหล่งจัดเก็บคลังน้ำมันและแหล่งก๊าซธรรมชาติที่กลุ่มกบฏเยเมนยึดครองอยู่นะ ซึ่งในครั้งนั้นเองนะมีข่าวลือกันด้วยนะครับผมว่ามีผู้บัญชาการของฮูตีระดับสูงอีกหนึ่งรายเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บอีก สิบสาม ราย จากการโจมตีย่านเมืองกรุงซานา ซึ่งเว็บไซต์แหล่งข่าวของซาอุดิอาระเบียก็ยืนยันเช่นกันว่ามีผู้เสียชีวิต เป็นผู้ระดับบัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮูตีจริง ก็ถือว่าการโจมตีของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นรุนแรงและต่อเนื่องจริงๆนะครับผม ซึ่งมันก็แปลกตรงที่มีความต่อเนื่องกันนี่แหละ วันเว้นวันหรือต่อเนื่องผัดวันกันเลยสำหรับการโจมตีของสหรัฐแต่ทางนี้ทางฝั่งของกบฏฮูตี ก็พยายามปีกกล้าขาแข็งนะด้วยการส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีเรือต่างๆในท้องทะเลแดงรวมไปถึงส่งไว้รบกวนประเทศอิสราเอลด้วย ที่พวกเขานั้นกลับมาเปิดปฏิบัติการในฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม